บ้านเฮาเงินก็เฟ้อก็มันก็ลำบากคนชนบทมัน
เออเงินเฟ้อ อืม
ใช้ชีวิตลำบากข้าวของมันก็แพงเนาะแม่เฒ่าเนาะเออ
เออแพงเบิดอิหยังก็แพงเบิดนะในตลาดฮะ
อิหยังก็ขึ้นเนาะเอ้า
นะแป้งนัวก็อันห่อห้านี่
แป้งนัวชูรส ก็ขึ้น
ห่อห้าก็มาเล่นกันห่อสิบห้า
ห่านมันขึ้นหลายเท่าเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อันห่ออันเป็นโลหันห่อตะกี้ขายห่อเช้าหา
เอ
บัดนี้เล่นขึ้นหาชิปได้บาทนี่ห่อใหญ่ฮะ
อ มันมันขึ้นสูงโพดเนาะเฮาว่าเนาะเออโดยๆ
เออ ถูก นับแต่แต่ท่านวิทยุนะวิทยุก็
อืม แม่นๆอันนี้คู่วิทยุคู่ใจคู่ใจแม่เฒ่าพี่น้อง
คู่หนึ่งแปดพันค่ะ ที่คู่เจ็ดพัน อืม
เนาะเราก็สิเสียหญ้าเราก็สิฟังวิทยุไปนำนะพี่น้อง
อืม
ฟังเพลงของเราหั้นแหละ
อ๋อ
อืมการเฮ็ดอยู่แบบพอเพียงพี่น้องอยู่แบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะบ่แม่เฒ่าเฮ็ดจั่งใดแบบมีวิธีเฮ็ดจั่งใดแบบเฮ็ดให้แข็งแรงนี่แหม
อืม
เฮ็ดให้แข็งแรงนี่นะ
เจ้ามานะกินแต่น้ำห้อนได้
บ่
อืมต้องกินน้ำมาหนึ่งเด้ข้างข้างหดเข่าเขาก็กิน
เอ อแม่เฒ่า แม่เฒ่าเลากินน้ำร้อนพี่น้องตอนเช้าบ่แม่เฒ่า
เออตอนเช้าข้างข้างมาหนึ่งเขาก็กินน้ำห้อนกาแฟกับผ้าเขาก็ไม่ได้กินแหละ
เอ อ เออเคล็ดลับแบบแข็งแรงพี่น้องแบบ
เออกินเขาคือเขาก็อยู่กำดี
เออแม่เฒ่าเลาว่ากินน้ำร้อนแล้วก็บ่กินกาแฟกับหยังเลาว่า
กินน้ำห้อน อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆคนพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เราก็มาอยู่ที่สวนผสมผสานของแม่เฒ่าเนาะหรือว่ายายนั่นเองแบบว่าเป็นคนที่ขยันมักเฮ็ดการเกษตรเนาะเพราะว่ามีหนทางเดียวที่จะรอดในโลกปัจจุบันนี้พี่น้องพี่น้องเราก็ว่าสิมาซื้อผักนำแม่เฒ่าเนาะแต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกสิให้เลาใช้ซื่อเนาะเอาแม่เฒ่า
อืม
ไว้ใช้เด้อไว้ใช้เด้อ
อ่า อืม
แม่เฒ่าเลาเป็นคนดู๋คนหมั่นเนาะคนขยันนะพี่น้องแบบ
อืม
เลาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเบิ่งแหน่นี่เต็มเบิ่งแหน่ผักหญ้าก็เต็มอยู่เนาะผู้ใดแบบอยากได้ผักได้หยังก็มาซื้อนำเลาแหล้วผักพวก
เราชื่อก็สวนนะ
ผักเสริมผักหยังสำมะปีผักผักรวมพี่น้องแบบรวมมิตรเลยเนาะมีหัวตะขอตะไคร้มีข่ามีหมากหุ่งมีเกือบทุกอย่างสวนเลาแล้วก็มีหมากถั่วหมากหยังเนาะเลาปลูกไว้หลาย
เขาเขียนจะเบิดแล้วตายเบิดแล้วเขาเขียนฮะ
เออ คนก็สิมาซื้อนำเลาเนาะซื้อช่วยอุดหนุนเลานะแบบให้ค่าน้ำค่าไฟเลาอิหยังก็ว่าไปนะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่านี่เลาบ่ได้สานของบ่แม่เฒ่าตอนนี้
หืม
เลาบ่ได้สานของบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้สานอันกะตาบ่
ไม่ขานให้ช้างกระต่ายเด้ในช่องหน่วยวะ
อืมผู้เฒ่าเพิ่นก็สิสานกะตาพี่น้อง
กระต่าย
ส่วนแม่เฒ่าเลาก็มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะผสมผสานก็หลายอย่างที่เลาปลูกไว้ในบริเวณเรือนเลานี่พี่น้องปลูกไว้ปลูกกินแหน่ขายแหน่เนาะแม่เฒ่าเนาะปลูกนำขายนำ
พันสิพันดอกไม้ก็ไม่จะขายนี่ได้หาหกคลิปเลยดอกไม้สองกอค่ะบ่ลงบ่ลงสองถูกนี่มันดอกไม้มีแล้ว
เออ
ขายก็บ่ดีวีจะเก่าเฮาลงไปขายให้สามสามยอดสี่ยอดเช้าหั่นนี่
อืมขายตลาดบ่แม่เฒ่า
ตลาดเฮานี่แล้ว
ตลาดเรานี่แหม
อืม
อืม
ลงไปขายฮะ
ทาง
เก็บเคลียร์เก็บผักอันนี้หัวพอกหัวไข่อะไรลงไป
อืม
ก็อีเลิกก็ไปเก็บนี่มันผู้เดียวมันยาก
แม่นแหล้วผู้เดียวยากเบิดเลยบ่แม่เฒ่า
เก็บอันนี้คือ อืม
เสียเบิดสวนเจ้าเลย
แล้วแล้วแล้วเลยทั้งนะชวนนั่นก็แล้วเลยยังติดแค่นี้เดี๋ยวนี่ได้บ่เนี่ย
อ๋อยังยังแต่ค่านี้มานี่
เออ
เอานั้นเจ้าเสียเบิดแล้วทางน่ะ
แล้วก็แล้ว
อ๋อเบิ่งพี่น้องขยันขนาดดูพี่น้องบ่อยู่ซื่อ
บ่ต้องเท่าขำบ่อยู่เฮือนใดอยู่เข้าอยู่เฮือนนะ
บ่อยู่ซื่อได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิ่งนี่เบิ่งนี่เราเฮ็ดกองไว้
จ้างมันมาเลย
จักหน่อยก็ไปไปหยังก็ไปรับจ้างดำนา
อืมจ้างไปแล้ว
บ่ไปเมื่อยบ่แม่เฒ่า
ว่านี่ก็คือเขาดันว่าจ้างวานนี่ลูกก้ากับมันละพันเลยเด้ฮะ
วันเท่าใดแม่เฒ่า
วันละแสน
วันละแสน
เออ
อ๋อเออเดี๋ยวนี้วันละแสนแล้วเนาะ
วันละแสนได้ไม่เท่าบุญดำก่อนไม่เท่าบุญจ้าง
วัน วันละแสนกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณไอ้สองร้อยบาทพี่น้อง
ลูกเสือ อืม
เพราะว่าเงินตอนนี้เงินลาวก็เฟ้อเนาะเงินลาวขึ้น
อืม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 
ประมาณสองร้อยบาทวันหนึ่งแสนแสนกีบพี่น้องจ้างดำนาเนาะเอ้ยแม่เฒ่า
พันแสนกี่เอออีกายนี่ยังว่า
แม่ แม่เฒ่าเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นก็สิไปนี่ดำนานี่ล่ะว่ะ
ล้านห้าสิบ ปีกายนี่ได้ล้านไปปีกายนี่ปีกายนี่
ไปไปไปดำปีกายนี่ละล้านไป
เออ
อ๋อพี่น้อง
ล้านไปปีกาย
พี่น้องเบิ่งเนาะอายุขนาดนี้ไปดำนาแบบได้เงินแบบว่าหลายอะพี่น้องได้เงินเป็นล้านกีบเนาะ
ลางเถื่อก็ ลางเถื่อก็อันเฮาโลกาเฮาก็ลงมือแล้วแค่แขนปลายหนึ่งได้
อืม
ไอ้ขาดหนึ่งค่ะดีดียังไม่ได้ไปยังว่าสิ
บ่แม่เฒ่าเฮ็ดจั่งใดแบบมีวิธีเฮ็ดจั่งใดแบบเฮ็ดให้แข็งแรงนี่แหม
หืม
เฮ็ดให้แข็งแรงนี่นะ
เช้ามานะกินแต่น้ำห้อนได้
บ่
อืมต้องกินน้ำมาหนึ่งเด้เฮาข้างหดเข่าเฮาก็กิน
เอ อแม่เฒ่า แม่เฒ่าเลากินน้ำร้อนพี่น้องตอนเช้าบ่แม่เฒ่า
เออตอนเช้าเฮาข้างมาหนึ่งเฮาก็กินน้ำห้อนกาแฟกับผ้าเฮาก็ไม่ได้กินแหละ
เอ อ เออเคล็ดลับแบบแข็งแรงพี่น้องแบบ
เออกินเฮาคือเฮาก็อยู่กำดี
เออแม่เฒ่าเลาว่ากินน้ำร้อนแล้วก็บ่กินกาแฟกับหยังเลาว่า
กินน้ำห้อน อืมกาแฟก็ไม่ได้กิน
แล้วก็ที่สำคัญเคี้ยวหมากเขาเจ้าว่าผู้เฒ่าสิแข็งแรง
อืม
เคี้ยวหมากอะพี่น้องผู้เฒ่าเขาเจ้าสิแบบนิยมเคี้ยวเนาะอยู่อยู่ลาวเราแบบเขาเจ้าสิมักเคี้ยวเฮ็ดให้แบบแข้วหรือว่าฟันนี่แข็งแรง
อืม เชื่อหมาก
เคี้ยวหมากเคี้ยวหยังหั้นนะเบิ่งแหน่พี่น้องสวนบักใหญ่เนาะสวนบักใหญ่เลาเลาเฮ็ดคนเดียวเลานี่เสียจนแปลนนี่หญ้ามันขึ้นหลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนหญ้าขึ้นหลายเลาก็นั่งเสียคนเดียวเลานี่
ผู้ผู้ปียังแล้วได้ผู้ปีนะ
บ่
เออปีนี้ได้ชาชายังชาไปหันไปกูดมันไปกูดมัน
เอ อ อืมไปหั้นไปนี่บ่เออ
ทางไป
อืม
ไปหาเฮ็ดวานนี่ก็ได้
มื้อวานนี้ก็ไปหาเห็ดบ่แม่เฒ่า
หาเฮ็ดเพาะ
เอ
มาในดงแหวนวานกับในดงหัวคำเกิดมาอีกไปชวนมิกอีกเขาหาเฮ็ดขมมาดิ
อ อัน อ๋อไปหา
ไปเวียงคำค่ะเจ๊งไปก็ได้เขาแกงวานนี่เห็นหุ่งมันมืดนั่นเอง
สวนสวนมิกนี่มันมันเฮ็ดเฮ็ดขมออกบ่แม่เฒ่า
เออเวียงหาบมาวานนี่เองไปหอดนะ
เอ อ เจ้าได้เจ้าหลายบ่เจ้าไปหา
ได้เขาแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเจ้าหาไปขาย
วาน บ่บ่ได้หลายดิแกง
อืมมันพอได้ได้กินเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมก็ได้ใช้ครอบครัวฮะ
แม่นแม่นแม่น
เราไม่ได้ชื่อหมูดิ
ดีกว่าซื้อหมูเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมทำได้หลายเขาก็ได้ขายแล้ว
เออเออเออผัก
ได้ขายแล้ว
ผักในสวนแม่เฒ่าก็สิขายได้ทุกอย่างพี่น้องสิเป็นหัวสิงไคแบบผักหนอกผักไอ้
อืม ได้อยู่เก็บ
เสริม แล้วก็นั่นนี่เนาะแม่เฒ่า
คิดได้คิดไปเช้าได้อยู่ได้
อาทิตย์
ใครกันถึงมือได้ขายให้ตู้หมดเลย
เออผักอีตู่ก็ขายไหมแม่เฒ่า
ยอดไม่ได้ลงขายบัด
อืม
พกมันเอาลงบนอะไร
อยู่อยู่หมู่บ้านก็สิมีตลาดวันวันหยังแม่เฒ่าวันวันเสาร์บ่
วันเสาร์
วันเสาร์พี่น้องตอนเช้าแม่เฒ่าเราก็สิเก็บของเนาะเก็บของไปขาย
กันถึกนี่ผักเขียนเขาก็เก็บไปได้วันประหัส
อ๋อ
อันนี้หมดช่วงผักเขียนเลย
โดยโดยโดย
ก็หมดมือวันศุกร์พู้นแหล้วเขาเก็บผักนี่
อืม
สิมีเขียนเนี่ยเขาคั่นไว้แต่วันพฤหัสนี่
อ่าสิมียามตลาดเช้าพี่น้องวันเสาร์เนาะแม่เฒ่าก็สิเก็บของไปขายพอได้แบบ
วางหันวางหันหันวางท้องชามเช้าหันผักเขียนแน่ผักมันนี่แน่ได้ยกเขียนไป
อืม เออโอ้ได้หลายได้แม่เฒ่า
หนึ่งฮะขับเช้า
เออตอนเช้าได้บ่
เออเฮาหลายแนว
อ๋อแม่นแม่นหลายแนวเนาะ
หลายแนว
มันก็พอได้ขายเนาะแม่เฒ่าเนาะ
หัวยังไข่เฮาก็ลกประมาณว่าสมมุติว่า
อืม
เฮาก็เอาชาหกมัด
แม่นแม่นแม่เฒ่าแม่นหัวสิงไข่นี่ก็เป็นเงินพี่น้อง
เป็นเงินเบิด
เออ
เละ
เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็แม่เฒ่าเราพื้นที่เราหลายกว่าหมู่เด้แถวบริเฮือนเราเนาะ
สองสองเสาเนี่ยเองได้
อืม
แสนปลายได้
อืม
ครอบครัวและชื่อ
พอได้ค่าน้ำค่าไฟเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออ
แม่นแล้วแม่เฒ่าเอ้ยก็เฮาเฮ็ดไปสิเฮาก็เฮ็ดสุขภาพเฮาแข็งแรงเด้แม่เฒ่า
สิ่งเชงก็ไปเก็บ
อืม
ไม่หลายแนวมันมืดผู้เดียวเด้
แม่นแม่น
ชีวิตสองถูกได้หมดมือวันเสาร์
<laughs> ถูกและเงินได้แม่เฒ่าเอ้ย
อืม
เนาะ
ชีวิตที่สองโมงยังไม่ได้นอน
อืมมาว่ากันลูกหลานคือกันแหละไปหาเงินนี่ก็ก็สิรับได้นอนลูกหลานก็ได้เออ
เหตุล่าเหตุการณ์คือกัน
อืมเหตุการณ์
กรุงเทพ
อืมปลูกผักปลูก
เฮาคือกัน
ปลูกผักปลูกหยังมันก็เฮากิน
เฮา
เฮากินปลูกเองกินเองนำมันก็
เองเฮาบ่ได้ขอหมู่เด้
เออแข็งแรงเด้แม่เฒ่า
เงินเฮาก็ได้น้ำแน่
แม่นแม่นพอได้ค่าน้ำค่าไฟหั้นแหละเนาะ
อืม
เออสวนผสมผสานอืมมีเบิดครบเบิดสวนเรามาคือเข้ามานี่คือแบบจับแนวกินได้เลย ถือสิ้นเข้ามานี่คือแบบว่า เข้าได้เลยแม่นบ่ป้าถือสิ้นเข้ามานี่ได้กินได้เลยมีทุกอย่างผักอีลงอีเลิศพี่น้องเต็มอยู่พู้นแม่เฒ่าเราคนรู้ขยันพี่น้องเออบ่จักผักบัวบ่จักโหระพาคือแบบถือสิ้นเข้ามานี่คือได้กินเลย
ผักหมี่สีส้มผักหอมผักแหง
แม่นคนแถว
ว่าสงกรานต์นี่เด้อได้ขายดีเขาก็
สงกรานต์ขายดีบ่แม่เฒ่า
การเลย
เออ
จนพักเปลี่ยนอยู่แล้ว
อืมแม่นพี่น้องเพราะว่าสงกรานต์คนก็สิหลั่งมาซื้อนำแม่เฒ่าเนาะเพราะเราปลูกหลายพี่น้องมันเต็มสวนนี่
มานี่แล้ว
เราเสียหญ้าก็แปลนไปแล้วเนาะหญ้าอันขึ้นเราก็เสียเบิดคือแบบว่าง่ายพี่น้องถือสิ้นเข้ามาถือเนื้อเข้ามาคือแบบปรุงได้เลยในนี่มีทุกอย่าง <laughs> บ่จักข่าบ่จักหยังเต็มอยู่พี่น้อง เต็มอยู่ในสวนเราเนาะวันเสาร์ก็เราก็สิเก็บไปขายพี่น้องพอมีตลาดเช้ายามมื้อเช้าเนาะก็สิเก็บไปขายพอได้ค่าน้ำค่าไฟ
อันเช้าก็ดีหัวถึงไข่เห็นเบิด
อืม
เชื่อก็บ่เบิดนี่ถึงช่วงบ้านอื่นมาความพอดี
อืมแม่นแม่น
มันที่มีแต่เฮาผู้เดียวพอดี
แม่นแล้วเฒ่า
กันบ้านอื่นบ่ไม่ความเฮาก็ได้ขายดีดีขายได้
เอาละพี่น้องเฮาก็สิได้เมื่อเลยเนาะเฮามาลิ้นนำแม่เฒ่าอ้าแม่เฒ่าให้ขอให้เจ้าแข็งแรงแรงเด้อแม่เฒ่าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง.